เดี๋ยว หยุดเลยนะ เป็นแม่ลูกอ่อนเนี่ยกินรสเผ็ดๆจัดๆอย่างนี้ได้ยังไงเธอยังต้องให้นมลูกอยู่นะ
อืม
เนี่ยแล้วเกิดนมลูกมันมีกลิ่นฉุนหลานฉันไม่กินนมขึ้นมาเนี่ยจะว่ายังไง
ค่ะ
อืม
นี่คุณ เวลาที่คุณจะกินอะไรเนี่ย คุณช่วยคิดถึงลูกผมบ้างนะใช้สมองคิดสักนิดนึง ไม่ใช่ให้แม่ผมเนี่ยคอยบอกตลอด
เข้าใจแล้วค่ะ
จะเชื่อเลย
เออ เดี๋ยวเธอไปหยิบยาในรถหน่อยสิฉันลืมเอาลงมา
ได้ค่ะ งั้น ฉันฝากลูกหน่อยนะคะ
อะไรแม่
ก็ดูเธอดูสิ
โอ้ยอ่ะเอามานี่ แล้วก็รีบไปรีบมาด้วยเข้าใจไหมผมจะกินข้าวผมหิวเนี่ย ไป
ค่ะค่ะ
แล้วปิดรถให้มันดีๆด้วยนะ ไปนานจังวะ มิ้นทำไมไปนานจังอ่ะ
อ๋อฝนมันตกอะค่ะ
นี่รีบๆเอาไปไปผมหิวข้าวแล้วเอา
นี่ค่ะแม่ ค่ะ เงียบก่อนนะ อ๋อ
เอ้า เดี๋ยวสิเนี่ยลูกร้องอยู่ไม่ได้ยินเหรอดูลูกก่อนสิอะไรเนี่ยคิดแต่ถึงตัวเองจะกินจะกินดูลูกก่อนไหมนะฮะร้องอยู่นั่นน่ะ
นี่จะคอยให้แม่ผมสอนทุกอย่างเลยปะเนี่ยฮะ คิดเองบ้างเลยบางทีอ่ะ
นี่ก็อีกคน ยืนอะไรอยู่ได้เนี่ยยืนมองอะไรเป็นพนักงานเสิร์ฟเสิร์ฟเสร็จแล้วก็ไปสิ
ฉันแค่แค่สงสัยอะไรนิดหน่อยอะค่ะ
สงสัยอะไร
ก็สงสัยว่าป้ายหน้าร้านอะเขาก็เขียนติดนะคะว่าห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาแต่คุณเนี่ยก็ดูมีการศึกษา แต่คำพูดคำจาเนี่ยเหมือนไม่ค่อยมีเลยเนาะ
ด่าแม่
อะไรนะ เธอพูดอย่างนี้ได้ไง
แต่ฉันพูดอะไรผิดอะคะ ฉันฉันได้ด่าพวกคุณปะ อ่ะไม่ตอบแสดงว่าไม่ได้ด่า แต่ฉันว่าเนี่ยพวกคุณก็สมควรโดนแบบนี้แล้วนะคะเพราะว่าตั้งแต่ที่ฉันเห็นคุณเดินเข้ามาในร้านเนี่ยคุณก็ได้แต่เอานิ้วชี้สั่งให้ลูกสะใภ้คุณอะทำนู่นนั่นนี่แล้วคุณก็นั่งทานข้าวแต่ลูกสะใภ้คุณเนี่ยข้าวสักคำเขายังไม่ได้ทานเลยนะคะ
อ้าว ก็ฉันไม่ได้เป็นแม่ของเด็กคนนี้นี่ เขาเป็นแม่เขาคลอดลูกออกมาเขาก็ต้องดูแลลูกสิ
อืม
อ้าวแล้วมันผิดตรงไหนอ่ะ
แล้วฉันถามหน่อยเถอะค่ะที่คุณทำแบบเนี้ยลูกสะใภ้เขาติดหนี้คุณเหรอคะคุณถึงได้ใช้เขาและหลานของคุณเนี่ย ก็ ดี เอ็น เอ ลูกชายคุณไม่ใช่เหรอฉันถามหน่อยเถอะเขาใช้นามสกุลใครคะหลานคุณอะ
เอ้า หลานฉัน ก็ต้องใช้นามสกุลบ้านฉันสิ
ที่แบบนี้อ่ะมันเรียกหลานแล้วเมื่อกี้ลูกสะใภ้คุณเขาขอให้คุณช่วยอุ้มคุณยังไม่ช่วยเลยฉันว่าให้เด็กอ่ะเขาใช้นามสกุลแม่เขาก็ได้มั้ง
เอ๊ะ มันจะให้ใช้นามสกุลแม่ได้ยังไงในเมื่อเขาเป็นหลานฉันเป็นลูกของลูกชายฉันก็ต้องใช้นามสกุลของฉันสิ
ทำไมจะไม่ได้คะก็คุณไม่ได้ช่วยเขาเลี้ยงนี่จริงไหมคะ
อะ เขาเป็นแม่ เขาเป็นเมียลูกชายฉันน่ะ
โอ้ยนี่เลิกเถียงกันได้แล้ว
เขาก็ต้องเลี้ยงสิ
พอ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 แล้วแม่ผมคุยเอง
โอ้ย
นี่ คุณ ดูจากสภาพการแต่งตัวเนี่ยเป็นแค่พนักงานเสิร์ฟในร้านอาหาร ดูท่าแล้วเนี่ยน่าจะไม่มีการศึกษาด้วย และมายืนเถียงแม่ผมชอดๆเนี่ยมารยาทเนี่ยมีบ้างไหมฮะ และแม่ผมก็แก่แล้วจะให้แม่ของผมมาเลี้ยงหลานได้ยังไงฮะเนี่ยเขาเป็นเมียผมหน้าที่เดียวของเขาคืออะไร ก็คือเลี้ยงลูกถูกไหม
อืม
อ่ะ
จะบอกอะไรให้นะคะ ฉันไม่ได้เป็นแค่พนักงานหรอกค่ะ ฉันเป็นเจ้าของร้าน และฉันถามอีกอย่างหนึ่งว่าภรรยาของคุณเนี่ยเขาต้องปรนนิบัติแม่คุณถึงเมื่อไหร่เหรอคะ ถ้าเกิดคุณเป็นห่วงแม่คุณมาก คุณก็ดูแลแม่คุณเองสิคะ คุณควรที่จะมานั่งทานข้าวกันแบบมีความสุขนะคะ แต่คุณสองคนเนี่ยกลับมานั่งทานข้าวกันแบบสบายใจ ทั้งๆที่ภรรยาของคุณเนี่ยก็ต้องดูแลลูก แล้วเขาก็ยังไม่ได้ทานข้าว ฉันถามหน่อยเถอะค่ะ คุณต้องการภรรยาหรือคุณต้องการแม่บ้านนะคะ
นี่ นี่มันเรื่องในครอบครัว จะให้ผมพูดสักอีกกี่รอบฮะ และผมแต่งงานกับเมียผมเพราะว่าอะไรฮะ ง่ายๆเลยในสังคมไทยอ่ะ ก็เพราะให้เขาเนี่ยเลี้ยงลูกของผมให้โตขึ้นมา แล้วก็ปฏิบัติดูแลแม่ของผมมันก็แค่นี้เองอ่ะผมเป็นคนหาเงินผมก็ต้องให้เขาถูกป่ะก็แค่นี้เองฮะนี่คุณจะยุ่งอะไรนักหนาเนี่ย
ฉันเนี่ยคิดว่าพวกคุณเนี่ยหลุดมาจากยุคที่ยังไม่ได้ยกเลิกทาสนะคะเนี่ยขนาดฉันน่ะเป็นคนนอกฉันยังสงสารภรรยาของคุณเลยแต่คุณเป็นคนในครอบครัวนะคะคุณเป็นสามีคุณควรจะถามเขาบ้างว่าเหนื่อยไหมหิวไหมให้ดูแลลูกแทนหรือเปล่าแต่ไม่มีเลย
ได้ ผมไม่กินมันแล้ว แม่กลับ
เดี๋ยวก่อนค่ะฉันขอพูดอะไรอีกอย่างหนึ่งว่าการเป็นสามีที่ดีเนี่ยคุณควรจะเสียสละให้กับภรรยาแล้วก็ลูกของคุณบ้างนะคะและคำว่าขอบคุณเนี่ยมันไม่ได้พูดยากค่ะแค่คำว่าขอบคุณเวลาที่ภรรยาคุณทำอะไรเนี่ยคุณควรจะพูดบ้างนะคะควรเป็นสามีที่ดีบ้างนะคะเพราะตั้งแต่ที่ฉันเห็นตั้งแต่แรกเนี่ยคุณเป็นสามีที่ ไม่ค่อยน่ายกย่องเท่าไหร่
โอ้ยพอแล้วฉันก็ไม่ทนเหมือนกัน กลับเถอะลูก
มื้อนี้ ผมไม่จ่ายแล้ว ผมจะกินฟรีอาหารก็ไม่อร่อย เจ้าของแล้วก็ปากหมาด้วยไปแม่ แล้วกลับบ้านเองนะเพราะเธอคนเดียวเนี่ยถึงมีปัญหาแบบเนี้ย
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณ ยังไง ฉันต้องเสียใจกับคุณด้วยนะคะที่ได้สามีแบบนี้ค่ะ มื้อนี้คุณทานได้เลยนะคะ ฉันไม่คิดเงินค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ ที่พูดไปเมื่อกี้ แทนใจหมดเลยค่ะ
ตรงทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ ฉันว่าถ้าเกิดคุณสามารถเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวได้ก็ เลี้ยงเถอะนะคะ ฉันว่าดีสุดค่ะ
อะไรของเธอเนี่ย เฮ้ย ยี เธอประจำเดือนมาแล้วไม่ระมัดระวังตัวให้ดีกว่านี้เนี่ย
พี่เช็ค แต่ว่าถ้าเรา ปูผ้าปูที่นอนใหม่มันก็นอนได้แล้วนะ แต่ว่าตอนเนี้ยเฟิร์นปวดท้องอ่ะ พี่ช่วยเฟิร์นก่อนได้ไหม
ช่วย ช่วยเหรอ นี่ มันเป็นความผิดใครความผิดของพี่เหรอก็ไม่ใช่ ความผิดของเธอคนเดียวเลยเธอทำเปื้อนเธอก็ต้องความสะอาดเองสิแล้วน่าขยะแขยงขนาดนี้ใครเขาจะไปกล้าทำฮะ มีมือมีตีนก็ทำเองสิ
แต่ว่าเฟิร์นก็ไม่ได้ตั้งใจนะ
มันเป็นความผิดของเธอ เธอก็ต้องรับผิดชอบเองสิทำไม ด่าไม่ได้แตะต้องไม่ได้เลยหรือไง เฮ้ย เดี๋ยวคืนนี้พี่จะออกไปนอนห้องรับแขก ทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยล่ะเข้าใจไหม
ถ้าเกิดว่าพี่รังเกียจเฟิร์นขนาดนี้ พี่ก็ไม่ต้องไปนอนหรอกห้องรับแขกอะ ออกจากบ้านเฟิร์นไปเถอะ เราเลิกกันนะพี่เช็ค
เลิกเหรอ ได้ เลิกก็เลิก แล้วอย่ามาเสียใจที่หลังแล้วกัน
ทุกครั้งที่มีปัญหา พี่เช็คไม่เคยคิดที่จะช่วย แถมยังจะมาด่าซ้ำฉันอีก มันเลยกลายเป็นแผลในใจของฉัน พอฉันมีรักครั้งใหม่ ฉันเลยกลัว และอ่อนไหวกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น
เป็นไรเฟิร์นหาอะไร
เฟิร์นพี่ซันเหมือนประจำเดือนเฟิร์นจะมาเลยอะ
อ้าวจริงเหรอ นี่ก็แปลว่าประจำเดือนของเฟิร์นเนี่ย มาตรงเวลาเลยนะ เอางี้กันเดี๋ยวเฟิร์นรอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยว พี่มา เฟิร์น อ่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นเอาไว้ประคบนะรอนิดนึงนะระวัง
ขอบคุณค่ะ
เป็นไง ดีขึ้นยัง
เออพี่ซันเฟิร์นว่าคืนนี้เฟิร์นจะไปนอนห้องรับแขกนะ
หืม
เพราะว่าเฟิร์นไม่อยากให้ที่นอนพี่ซันเปื้อนอะ
เฟิร์น ไม่เป็นไรหรอก นอนนี่แหละอย่าคิดมากดิ ไอเนี่ยมันเปื้อนอ่ะมันก็ไปซักได้นะ แต่ถ้าพี่ปล่อยให้เฟิร์นไปนอนคนเดียวเนี่ยมันจะไม่ดีเอานะ เอาจริงๆนะเฟิร์น ถึงแม้ว่าพี่อาจจะปวดท้องแทนเฟิร์นไม่ได้นะ แต่พี่เนี่ย ก็สามารถอยู่ดูแลเฟิร์นได้ไง เนาะ
โอเค
นี่ อยากกินอะไรไหม
แกอยากจะแต่งงานเหรอ ได้สิ แต่แกต้องเรียกสินสอดมาหนึ่งล้านนะ เพราะว่าฉันจะเอาไปให้น้องชายแกสร้างเรือนหอใหม่ ถึงเวลาที่แกต้องทดแทนบุญคุณฉันละ
ก็ได้แม่ ในเมื่อแม่กับคนในครอบครัวเห็นว่าน้องชายสำคัญ งั้นในวันแต่งงานของเฟิร์น เฟิร์นก็ถือว่าไม่มีญาติแล้วกันนะ
นี่แกว่าใครนะ แกแช่งฉันเหรอ นางเฟิร์น
อะไรของแม่เธอเนี่ยในสายตามีแต่น้องชายหรือไง
เออ ไม่เป็นไรหรอกพี่เช็ค เฟิร์นชินแล้วอะ
งั้นเอาแบบนี้แล้วกัน สินสอดก็คงไม่จำเป็นหรอก เพราะว่าถ้าพี่ให้ไปอ่ะ แม่ของเธอก็คงเอาไปให้น้องชายของเธออยู่ดี แบบนี้มันก็ไม่เหลือมาถึงพวกเราอ่ะดิ พี่ขาดทุนแย่หมด ถ้างั้น พี่ขอไปปรึกษาพ่อแม่พี่ก่อนแล้วกัน
เออ พี่เช็ค พี่เช็ค
นี่ โอเคปะเนี่ยฮะ เฟิร์น เฟิร์นมีอะไรเนี่ย เฟิร์นบอกพี่ได้เสมอนะ ไม่ต้องเก็บไปคิดคนเดียว แล้วก็ ไอ้เรื่องค่าสินสอดเนี่ยพี่ได้ยินหมดแล้ว พี่โอนให้เฟิร์นแล้วนะ
พี่ซันโอนมาทำไม เฟิร์นไม่เอางั้นเดี๋ยวเฟิร์นโอนกลับ
ไม่ต้องไม่ต้องเฟิร์นไม่เป็นไร คือเรื่องเงินค่าสินสอดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ พ่อแม่เฟิร์นเขาก็สมควรได้รับแหละ นี่ แล้วก็เงินส่วนเนี้ย พี่ไม่ได้ลำบากเลยนะ พี่ไม่ได้ไปเดือดร้อนครอบครัวของพี่เลย มันเป็นเงินเก็บของพี่ เฟิร์น ทำใจได้สบายเลยนะ
ขอบคุณนะพี่ซัน
เฟิร์น พี่ไม่รู้นะว่าเฟิร์นเจออะไรมาบ้างอะ แต่ พี่ไม่อาจสามารถทำให้เฟิร์นเนี่ย เป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกได้ แต่พี่เนี่ย จะเป็นผู้ชาย ที่ดีที่สุด ในชีวิตของเฟิร์นนะ พี่สัญญา
โอ๊ย
อืม
โอ๊ยร้อน
เฟิร์นเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
มันมันเจ็บอ่ะพี่ซันน้ำซุปมันร้อนมากเลยอ่ะ
เอาเอางี้เดี๋ยวเฟิร์นรอตรงนี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่มา
โถโถโถ ดูซิว่าเจอใคร <laughs> นี่แล้วเมื่อก่อนอ่ะชอบหาว่าพี่ไม่ดูแลเอาใจใส่ ไอ้หมอนั่นอ่ะมันต่างจากพี่ตรงไหนวะฮะ
พี่จะพูดแบบนี้ก็ไม่ได้นะ พี่ซันเขาไม่ได้มีนิสัยเหมือนพี่
อ้าวเหรอ แล้วไอ้พี่ซันคนนั้นน่ะ ตอนนี้มันหายหัวไปไหนอ่ะมันไม่หนีกลับบ้านไปแล้วเหรอ <laughs>
เฟิร์น ไหนเป็นไงบ้างอะฮะ พอดีว่าตรงนี้มีร้านขายยาพอดีซันก็เลยไปซื้อมาให้อะ แล้วนี่ ใครเหรอ
เพื่อนเฟิร์นจ้ะ
ไหนพี่ขอดูหน่อยสิเป็นไงบ้าง
เอ้า มายืนเอ๋ออะไรตรงนี้ ทำไมไม่รีบไปจ่ายเงิน จะได้รีบกลับ
เบาสิ เออ พอพอดีว่าเดือนนี้พี่เอาไปผ่อนค่ารถหมดแล้วว่าที่รักชช่วยพี่ออกก่อนได้ไหมอะ
อะไรนะ ไม่มีเงิน แล้วยิ่งสารแหนอยากมีแฟนอีกเหรอ แล้วยังพาฉันมากินร้านอาหารหรูๆแบบนี้เนี่ยนะ โอ๊ย ไม่รู้แหละ ยังไงวันเนี้ยจ่ายค่าอาหารด้วย บัตรเครดิตก็มีไม่ใช่หรอ โอ๊ย
เออเออที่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 รักที่รักรอผมด้วย
อะไรเฟิร์น ทำไมเพื่อนมันยืนทะเลาะอะไรกันแบบนี้ น่าอายเนาะ
การได้รักใครสักคน และได้รับความรักตอบกลับด้วยการปฏิบัติอย่างคนรักนับเป็นความโชคดีที่สุดของชีวิต
นี่ข้าวหลังจะกินอะไรเนี่ยก็ระวังด้วยนะใช่ไหม
ก็ต้องให้พี่ซันป้อนแล้วแหละ
เดี๋ยวก็ตีให้ไปกินข้าวต่อ ไม่เจ็บแล้ว เบาแล้ว